บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ
แต่มา โอ้ นี่บ่น้อง น้ำอาบเจ้าน่ะ
แม่นๆ
เออ อยู่นี่ อันนี้เนาะ
แม่น
เออ มันบ่ได้หมิ่น บ่ได้มีงัวหยัง ควายมาแมบมาหยังบ่เนาะ
บ่มีเลย
เออ แล้วเจ้าอาบหม่องนี้บ่
หม่องนี้ หม่องนี้
เออ
ลงนี่
เออ ก็ลงไปอาบนี่เลย
แม่น
<laughs> ทางนอกเพิ่นอาบอยู่นี่เลย แต่ว่าบ่ได้มีสบู่สู้เนาะ
แม่น
อาบแบบตัวเปล่าเลย
แม่น
อาบแบบตัวเปล่า เอามื้อเดี๋ยวว่าแสนสิซื้ออันมาให้เนาะ ซื้อได้ ซื้อสบู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อสบู่ สิซื้อสบู่ อันใดที่เฮาซื้อมาได้ก็ซื้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ สิงห์เพิ่นก็เริ่มเก็บกวาดอันขยะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ที่ว่ามันสะทรายอยู่นี่แหละ เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่แต่โดนแล้วหั้นนะเนาะ แบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมาหลังจากที่ว่าหลังคุ้มหลังคาขาดแล้วก็บ่ได้อยู่ มันก็เลยรกบาดนี้ บาดนี้ก็มาปัดกวาดให้มันแปน เออ พอดีอุ่นยุงเลยนี่เนาะ <laughs> สบายดีน้อง สบายดีเด้อ จั่งใดกินข้าวแลงแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังอยู่ คือเห็นต้มมาม่าไว้เมื่อกี้นี่
ค่ำๆ พุ้นแหละ
ค่ำๆ พุ้น คือบ่ โอ้ ค่ำๆ ยังกิน เสียนหุงกินอยู่บ่ละบาดนี้ ฮะ
ค่ำจักหน่อยพุ้นละ
ค่ำจักหน่อยยังกินแต่ว่าเฮ็ดไว้แล้วเนาะ
แม่น แม่น
เออ เฮ็ดหยังละกินมื้อนี้
โอ้ ลวกหมี่
ลวกหมี่
แม่น
โอ้ ของแซ่บเลยนี่เนาะ
แม่นๆ
มักบ่ มักบ่ต้มหมี่ มักอยู่บ่
มักอยู่ มักอยู่
ใส่ นี่บ่
แม่นๆ
โอ้ มันก็ไข่หมดแล้วจ้ะอันนี้ <laughs> โอ้ เออๆ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้วยเด้อ ถ้วยก็มี ที่ว่าบ่แสนซื้อมาให้แล้วใส่ไว้กินเด้อ เด้อ
โดย
ถ้วยบ่วงมีอยู่ในหั่นเด้อ
โดย โดย
ที่ว่าบ่แสนซื้อมาให้หั่นแหละพี่น้องเอ้ย ใครดอกมีถ้วยมีบ่วงแล้วบัดนี้ คือว่านี่บัดบ่มีถ้วยแต่กินข้าวนี่เลย
แม่น
<laughs> เออ บัดนี้ก็มีครบแล้ว เอ้า มันยังซะอันนี้ ข้าวกล้องบ่ เออ ข้าวกล้องแล้วนี่ครับ บักม่วงเนาะ ม่วงมาแต่ไสนี่เนาะ ตัวนี้มาแต่ไสนี่ ให้มาให้
เพิ่นเอามาให้บางอย่าง
อ๋อ บ่าวแอนบ่
แม่น
อันนี้บักม่วงก็แม่นบ่
แม่น
ไข่บ่จักหน่วยแล้วไข่นี่
ไข่หากะเบิดหกหน่วย
หากะเบิดหกหน่วย
แม่น
เออ หากะเบิดหกหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ กินมื้อละจักหน่วยนี่
หากิน มื้อนี้มื้อเดียว
หากำลังกินมื้อนี้บ่
แม่น
โอ้ว่าเมื่อวานนี้เอามาให้ยังบ่ได้กินเลย
ยัง
<laughs> เออมีได้จ้ะ
มีหากับ สามห่อ
บ่สามห่อ
แม่น
โอ้แล้วบ่กินไข่กินมาม่านี่แล้วข้าวบ่
แล้ว
เออปกติเป็นคนกินข้าวหลายบ่หรือว่า กินมื้อยิบมื้อย่อยอะไรก็แล้ว
กิน บ่ได้หลายปานใดดอก
อ๋อกินพอได้อยู่เลยแล้วเลยแม่นบ่
แม่น
บ่ได้กินแบบเต็มที่คือว่ากินหลายเนาะ
แม่น
เออ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยยุงบ่กล้ามาใกล้เลยแหละบาดนี้ลุกแฮงช้ำเนาะ
แม่น
เออปัดกวาดจะได้น้องไอ้หม้องอยู่หม้องเซาเฮาเองเด้หม้องใดมันก็มันจังอ่ะขึ้นได้เลย เฮาเล่นนี่ก็มันมืดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโธ่ ยุงก็คือสิบ่กล้ามาใกล้ดอกยุงเนาะ
แม่น
<laughs> เออมื้อแลงนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วน้องมื้อแลงนี่เนาะนอนอยู่นี่ก็คือสิ ปลอดภัยกว่าเก่าบัดนี้เนาะเรื่องยุงเรื่องหยังก็พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องคนเรื่องหยังนี่ก็เวลาเฮาหลับเฮานอนแล้วก็บ่ได้มีหยังมากวนนะวะ
บ่มีนะ
บ่มีบ่ปกติเนาะ
บ่มี
ชายนอนอยู่นี่ปกติแต่เก่าก็ปกติบ่ได้มีหยังเนาะ
แม่น
เออแล้วก็บ่ได้คิดย้านอีกทาง น้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บ่คิดย้านหยังเลย มีเต็นท์มีหยังที่โอ้ยให้คักแล้วเนาะแต่ก่อนนี่นอนแบบโดดๆเลยบ่ได้มีหยังเลยบ่
บ่มีหยังเลย
ผ้าห่มบ่หยังก็บ่ได้ตุ้ม
บ่มี
<laughs> โอ้ยุงสิบ่ หามเจ้าบ่โทรบ่
โอ้ยุงหลาย
ยุงหลายแม่นบ่บ่ช่วงยามแล้งมันก็ยังไคแน่ได้เนาะ
แม่น แม่น
ยุงมันก็ยังบ่หลายแม่นบ่แหละช่วงยามป่าซี้นี่โอ้
แม่น แม่น
ยุงหลายเด้ยามป่าซี้น่ะมันบ่คือเด้อันยามมัน
แม่นแล้ว
ยามมันผิดมันร้อนเด้ พี่น้องเอ้ยมันบ่นั่นบ่นี่เนาะมันบ่แหมบ่มันบ่กูดบ่ ได้อยู่ดอกอยู่ไกลอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเรามันหลายหากต่อไปมันก็สิบ่หลายปานนี้ดอกเนาะแล้วเราก็จังยับไปพุ่นอีกหน่อยหนึงเด้อ ยับไปพุ่นอีกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยมันจังบ่นั่น อันนี้แล้วก็อันนี้เคียงซื้อมาว่านนี่นี่เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ว่าต้มมาม่ากินนี่นะ
แม่นแม่น
เอออันนี้เป็นเคียงที่ว่าต้มมาม่ากินนี้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มมาม่ากินนี่ ถือว่ามีครบเคียงเป็นหม้อเป็นถ้วยบวง มีครบ
แม่น
คล้ายๆอยู่ดอกก็กินต้มมาม่าแล้วแล้วก็คือสิแล้วแลงนั่นแหละมื้อแลงนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็นั่งเล่นนั่งเซาอยู่นี่แหละแล้วก็นอนน้องไอ้บัดนี้ นอนเลิกอยู่บ่แต่ละมื้อ
โอ้ดึกเติบเลย
จักโมง
ประมาณ8 โมง
8 โมง <laughs> โอ้ยบ่
8 โมง 9 โมง
8 โมง8 9 โมงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
นั่งอยู่ซื่อเด้เนาะ
นั่ง
เออบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆนะพี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
แม่น
นี่แหละบัดนี้ตื่นมาเวียกเจ้าก็ คือเมี้ยนปัดกวาดบ่ให้มันรกอันนั้นเด้อเฮามาอยู่หม้องเพิ่นเฮาก็พยายามแบบว่า อนามัยให้มัน แปลนน้องเอ้ยเฮามาอยู่ที่เพิ่นบ่อยากให้มันรกมันชะมันชายแบบว่าเพิ่นจั่งบ่เว้าให้เฮาหั้นนะ
แม่น แม่น
ถ้าว่าเฮามาอยู่แบบบ่จักเก็บจักเมี้ยน ชะชายไปเบิดก็ฮ้วยให้เพิ่นเว้าให้เฮาเนาะ
แม่น
<laughs> จักหน่อยบ่าวก็เมือแหละบัดนี้มื้อใดมื้ออื่นเด้อ
โดย
มื้ออื่นก็ทางเดี๋ยวทางบ่าวสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ ก็สิเข้ามาก็อยู่นี่แหละเริ่มมาก็อยู่นี่แหละเจ้าก็อาจจะช่วยแหน่เด้อ
โดย
ถ้าว่าสมมุติว่าแต่ว่าคันว่าตอนเช้านี่เจ้ามีหม้องไปเจ้าไปทางใดก็ได้แต่ว่าประมาณ11โมงหรือว่า12โมงเจ้าก็มาหั้นนะ
โดย
เวลาบ่าวสิมาช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายๆนี่แหละสิเข้ามาหานะเพราะว่ามาแล้วก็พ้อจะโลดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย มาก็สิได้พ้อน้องเพิ่นเด้ยเนาะ <laughs> ก็ขออนุญาตฮ้องเพิ่นน้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นอายุ26ปีนะทาง FC ก็คอมเมนต์มาอยู่ว่าฮอดบ่ว่าซั่นว่าซั่น <laughs> ก็น้องเพิ่นว่า26ปีเนาะก็เลยว่าเอ้าเอิ้นเพิ่นน้องพี่น้องเอ้ยคือหน้าตาเพิ่นก็ คันสิเว้าแล้วก็ เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฮาไว้ผมยาวไว้หนวดแล้วก็มันก็เลย <laughs> เป็นลักษณะแบบคืออัน ผู้ มีหน้าที่แบบว่าสูงอายุขึ้นแน่นะ หมวกนี่ใส่ไว้ตลอดเลยบ่หมวกนี่
แม่น
บ่ได้ปลดเลยบ่
บ่ได้ปลด
จักปีแล้วบ่เอาขออนุญาตนะบ่ว่าถามจักปีเนาะ จักมื้อได้บ่ได้ปลดนี่
ปลดเวลาก่อนนอน
อ๋อไอ้ถามเป็นปี <laughs> มันก็ถามโดนโพดบ่ใช่กันเนาะ <laughs> อ๋อเวลาตอนนอนนี่ปลดตอนบ่
แม่น
ตอนนอนนี่ปลดเนาะ
แม่น
แล้วว่าค่ำมานี่ใส่เลย
แม่น
หมวกมาแต่ไสแล้วบัดนี้
โอ้หมวกเขาเจ้าเอาให้
อ๋อก็คือกันโลดเนาะเข้ากันเลยกับคนก็
แม่น
<laughs> หมวกก็ได้ มื้อนี้อาบน้ำไสมื้อนี้
อาบน้ำหนอง
น้ำหนองคือเก่า
แม่น
พาย่างไปเบิ่งอยู่หม้องเจ้าอาบน้ำน่ะ ไปเดี๋ยวให้เพิ่น พาย่างไปเบิ่งหม้องกันว่าอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางนี้ก็พากัน นั่นอยู่เนาะ สบายดีเด้อทางบ่าวแอน แล้วก็บ่าวสาลีเนาะค่ำมื้อนี้เนาะ <coughs> ค่ำมืดแล้วพี่น้องพ้อกันตอนค่ำมื้อนี้ก็ พาใช้น้องเพิ่นพาเบิ่งหม้องเพิ่นอาบน้ำอะนะ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิอาบในหั่นบ่
แม่นเป็นจั่งใดอะนะ ครับ โอเคเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวแอนเข้ามาก็ พอดีว่าทางบ่าวแสนเข้ามามื้อนี้ก็ซ่อมแซม นี่แหละกระต๊อบให้เพิ่นบ่าวแอนเด้แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นแนวอยู่แนวนอนเป็นมุ้งเป็นหมอน ก็ถือว่ามื้อแลงนี่นอนนี่เรื่องยุงนี่คือว่าหมดปัญหาไป
สบายเนาะ
เออ
ที่แรกๆบ่แอนก็คิดแล้วโอ้ม้างแล้วสิเอาใช้เด้มามุงบาดนี้ <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้มีงบประมาณน่ะได้
<laughs> ก็คือจะได้เอ้า มา
เอ้าคือต่างเก่าแต่บาดนี้มามื้อนี้คือต่างเก่าเมื่อวานคือบ่ได้เป็นจังซี่ว่ะเอ้าสงสัยว่าแอนเพิ่นมาทำความพาทำความสะอาดเด้นี่ว่ะ
แม่นๆทำความสะอาดถ้าเพอบ่แอนคิดว่าอยู่แล้วบ่แซนเพิ่นต้อง
เออ เออ
ซื้อมาหั้นนะคิดว่าในใจเนาะพี่น้อง
<laughs> โอ้ย
เพราะเพิ่นก็มาเห็นแล้วเนาะเพิ่นก็ต้อง
เออ
ซื้อมาหั้นนะก็เลย
โดยก็ถือว่า
ทางเฮามาก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ทำความสะอาดท่า
เฮามาเห็นแล้วก็ซื้อมาเข้ามามื้อนี้เลยอะนะมันก็ ขอบใจหลายๆเนาะที่
โดย
ทำความสะอาดไว้ท่าเฮามาเฮาก็ กางให้โลดซี้นะมันก็ไวเนาะ
เสียเวลาหลายเนาะ
เออโดย
ช่วยกันไป
ที่หลักก็ให้เพิ่นอยู่เซาอยู่นี่ก่อนว่าหยังนี่แล้วก็สิบ่แสนสิค้นคว้าเบิ่งเรื่องดินก่อนน่ะนะ
โดยหลายคนเลยแหละ
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีงบหรอกพี่น้องยังบ่ทันได้มีงบซื้อแต่ว่าเราอยากถามเรื่องราคาไว้ก่อนว่าแบบราคาบ่แพงซี้หั้นนะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่น ว่าทาง FC เพิ่นสิสู้ไหวบ่หั้นนะคันว่า ถ้าว่าราคาแบบบ่แพงก็ท่านใดอยากสมทบมาก็ยินดีหั้นนะผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็
โดย
พอได้ซื้อให้เพิ่นพักเซาอยู่ก่อนประมาณ10 คูณ15ก็ถือว่าพออยู่แล้ว
แม่นเนาะก็ถือว่า
พอได้อยู่ได้เซาซี้หั้นนะ
แม่นๆมันก็พออยู่พอเซาเนาะพี่น้องก็ประมาณนั้น
อ่า ก็ซื้ออยู่แถวบ้านนะสิ่งที่สำคัญอีหลีคือน้องเพิ่นบ่มีสำมะโนครัวบัดนี้เพิ่นมีอยู่บ่สำมะโนครัว
ย้านบ่มีดอก
สิได้ยากสิได้ เรื่องนี้ก็พอแล้วอีกบัดนี้เออพี่น้องเอ้ย
แล่นอีกแล้วเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนตกหล่นหรือว่าเอิ้นว่า
อ่าแต่ว่าเราก็ขึ้นใหม่ได้เออก็บ่เป็นหยังเราแจ้งขึ้นน่ะให้แต่เพิ่นแจ้งในมุมในบ้านแล้วก็ให้เพิ่นได้มีตัวเลขอิหยังก็ได้คือเก่าเด้ก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะคือว่าไปนำแม่แต่น้อยๆว่าซั่น
เออ
ว่าเว้าก็เลย
โดย
กลับมาหาพ่อหั้นแหละ เลยพ่อก็แบบมีครอบครัวใหม่นะมีลูกใหม่
เอามีแต่เราจั่งเว้ากันเรื่องนั้นเนาะ
โดย
เรื่องสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปสมมุติว่าเรามีงบเราก็จั่งดำเนินการให้เพิ่น
ปรึกษากันใหม่เนาะ
แม่นแม่นปรึกษากันใหม่พี่น้องเอ้ยเราก็พยายามอยากช่วยให้เพิ่นเต็มที่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าท่านใดอยากช่วยๆมาทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางใดก็ได้เนาะ
ทางทีมงานใดที่ว่าอยากเข้ามาก็ได้เนาะ
ทีมงานเนาะพี่น้อง เข้ามาช่วย
ผ่านทางช่องทางใดก็ได้เนาะ
คนละเล็กคนละน้อย
อยากช่วยเข้ามาทางบ่าวแอนบ่ทางบ่าวสดีบ่หรือว่าทางบ่าวแสนบ่ก็ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เราก็บ่ว่ากัน แล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิ อ่า
แบบว่าเพิ่นอยาก
อ่า
ผู้ใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ทางเราก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องแบบว่าก็ช่วยเหลือกันไปอิงตาม
แม่นแม่นแม่น อิงตามพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างช่วยมีทางนั้นทางนี้ก็แฮ่งดีเนาะ
แม่น โดย
อืมมีทางใดก็ยินดีนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเราก็สิเฮ็ดเต็มที่เนาะ
แม่นแหละ
โดยไปข้อยพาไปเพิ่นให้เพิ่นพาไปเบิ่งหม้องน้ำเพิ่นอาบแต่ละมื้อนะ
โดย แม่น
ยังดีแต่ว่ามีน้ำใกล้เด้นี่เนาะ โอ้มืดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> รถก็จอดไว้ทิมทางนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็บาดเสียวกับ รถไกลไปไกลมาอยู่เดะแต่ว่าพอมันค่อยแฮงอะถ้าเราสิเอาลงมาพี่มันก็ย้านว่ามัน ย้านรถย้านมันขึ้นยากอะนะพี่น้องย้านเหยียบน้ำเหยียบหยังแน่นะเพราะว่าตอนนี้ก็ คือเว้าแหละอัน มื้อเช้านี่ก็พลาดไปสองล้อพู้นเดะเหล็กตะปูเนาะ ก็เลยจอดไว้ริมทางนี่แต่ถ้ารถก็ไกลไปไกลมาโอ้นี่บ่น้องน้ำออกเจ้าน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เอออยู่นี่อันนี้เนาะ
แม่น
เออมันบ่ได้หมิ่นบ่ได้มีงัวหยังควายมาแมบมาหยังบ่เนาะ
บ่มีเลย
เออ แล้วเจ้าอาบหม้องนี้บ่
บ่นี่บ่นี่
เออ
ลงนี่เลย
แล้วก็ลงไปอาบนี่เลย
แม่น
ทางนอกเพิ่นอาบอยู่นี่เลยแต่ว่ายังบ่ได้มีสบู่สู้เนาะ
แม่น
อาบแบบตัวเปล่าเลย
แม่น
อาบแบบตัวเปล่า เอามื้อเดี๋ยวว่าแสนสิซื้ออันมาให้เนาะ ซื้อได้ซื้อสบู่พี่น้องเนาะซื้อสบู่ สิซื้อสบู่อันใดที่เฮา ซื้อมาได้ก็ซื้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สระผมอาบน้ำสระผมเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย หม่องนี้หม่องเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะโอ้เฮ็ดเจ้าเคยไปหาเฮ็ดบ่แถวนี้ป่าดงนี่ เคยไปบ่
โอ้เคยไปอยู่
โอ้อยู่แถวไหนจะไปมีบ่เห็ดปวกแถวนี้เห็ดปวกออกเลยเด้
เฮ็ดปวกทางพุ่น
เออมันเป็นเขตที่ว่าเพิ่นเคยไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เออเคยไปอยู่เนาะเพิ่นว่าหาเห็ดหาฮอนแถวนั้นก็มีเคยไปหาเห็ดละโงกเห็ดละงูกเนาะเห็ดเพาะก็คือสิหลายอยู่เด้
แม่น แม่น
แต่ว่าระมัดระวังเด้อเรื่องเห็ดเด้อ
แม่น
อันใดที่เราเคยกินเราจั่งเอาอันใดที่เราบ่เคยแล้วก็คือถิ้มเลยมันเสี่ยงกับชีวิตเราเห็ดนี่มันอันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไผบ่รู้จักเรื่องเห็ดนี่ก็โอ้
แม่น เออ
ย้านเด้เนาะ
แม่น
ส่วนหลายเจ้าหามาเจ้าเอาไปหยังเอาไปขายบ่
ไปขาย
โอ้ <laughs> ขายอยู่เนาะ ไปซะไปพุ่นได้ปะ พาให้เพิ่นน้องน้องเพิ่นพามาเบิ่งอัน นี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละรถก็ไกลไปไกลมาอยู่ดอกอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ย เนาะก็จนค่ำจนมืดแต่บาง ช่วงเลิกก็รถก็สิเงียบอยู่ได้น้องๆเนาะ ช่วงเลิกๆเนาะ
แม่นแม่น
เออ จอดไปริมทางอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ความเป็นจริงมันมืดแล้วนะจนสิบ่เห็นหน้ากันเลยนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตอนค่ำๆเนาะ เออ
นี่แหละ
มืดแต่ได้บาดนี้ได้บ่บ่าวแอนเด้ย
มาแต่ไสเด้บาทนี่ มาแต่หาเห็ดบ่ค่ำเลย
โอ้ยมาแต่เบิ่งน้ำ
<laughs> เบิ่งน้ำ
สบายดี
สบายดี
สบายดีพ่อแสน
<laughs> สบายดีทางบ่าวแอนเนาะ
โธ่
เออ
พากันมาแต่ไสนี่น่ะ
อันนั้นให้น้องเพิ่นพาไปเบิ่งอันหม้องเพิ่นอาบน้ำแต่ละมื้ออะนะ
โอ้เพิ่นอาบแม่น้องบ่
เออก็ยังดีแต่ว่ามีน้ำพอได้อาบเนาะ
ยามฝน
เออให้ซั่นก็
แต่ยามแล้งนี่ห้อย
ห่วย 4-5 มื้อสิบ่ได้ <laughs> จักไปอาบน้ำอยู่ไสได้เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแหละ
เออ
คือเพิ่นกินน้ำเพิ่นกินน้ำดักแด้
ฮะ
ดักแด้ไข่ใส่นะบ่แม่นเห็นมื้อเช้านี่
ว่าแล้ว อืม
เข้ามามื้อเช้านี่บ่แม่นก็เลยซื้อน้ำมาให้เพิ่นแพ็คหนึง
โอ
แบบว่ารู้โตนชาติคนแท้ๆเนาะ
้ แม่นแม่น
เห็นคนเฮาโอ้แบบว่า
แต่คือทางน้องเพิ่นเองก็อาจจะรู้อยู่หรอกแต่ว่ามันบ่มีเด้ซั้นเนาะ
แม่น
มันเลือกบ่ได้
ก็เฮา มันเลือกบ่ได้เนาะคันเราบ่กิน ก็บ่มีกินแม่นบ่อดแม่นบ่
อด
บ่กินบัดใจสิขาดเนาะโอ้
<laughs> เออ
ก็เลยกินโอ้บ่แอนไปเห็นก็ปาโต
อา
ดักแด้เนาะมันเต้นลุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่หั่นปาโต
ๆอืม แต่เราคันเรานั่นเราจะจั่งซื้อมาเพิ่มให้เพิ่นตุกหนึ่งอะ รดน้ำรดหยังก็เราก็มี เรามีกระตุกแล้วก็ เราก็ เอาไว้
ไปเทิร์นเอาบัดนี้เนาะ
น้ำก็ใกล้อยู่เนาะในบ้านนาทรายนี่จักเลยนี่เพิ่นขายบ่
คือสิมีอยู่ตุก5,000ว่าซั่นเอานะแต่ว่ากระตุกมันดีก็แพงอยู่เด้เราซื้อมาให้เด้
100
65,000
60พุ่นแหละ100ตุกมันน่ะ
65,000ว่าซั่นซื้อนะ วันนี้เฮามาซื้อน้ำก็พอดีเป็น10,000บัดนี้ น้ำ5,000เด้ บัดนี้เฮาไปเอาก็มีแต่5,000นั่นแหละก็อีงตามบางบ้านเนาะบางบ้านก็บ่ได้
มันก็ทรายนี่6
6,000อันนี้บ่ใช่ครับมันก็แล้วแต่บางหม่องอะนะมันก็บางหม่องก็8,000ได้
แม่
ไปเอาอยู่โรงงานก็10,000ก็มีบางเทื่อ
โรงงานใหญ่เพิ่นก็สิเอาแพงโรงงานน้อยเพิ่นก็สิเอาเกรดธรรมดานะ ยกตัวอย่างแบบของเวียดกับของไทยแบบซั่นแหละเนาะ
เว้าขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นเจ้าอันขออนุญาตเปิดแพทก่อนเด้อเด้อเริ่มตาบ่ เจ้าก็เบิ่งแบบผ่านๆไปก็ได้เนาะ เจ้า ใช้เงินเป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะ
โดย
ฮู้จักบ่ว่าใบหยังเป็นใบหยัง
รู้จัก
ฮู้จักอีกแม่นบ่
แม่น
โอ้
ช่วงแลงๆเนาะ
ถือว่าฮู้จักอยู่เนาะ
รู้จัก
ถ้าว่ามีเงินนี่เจ้าสิไปซื้อหยังเอาไว้ซื้อหยัง
เอาไว้ติดถุงนี่
ไว้ในถุง
แม่น
แบบว่าติดถุงไว้
แม่น
แบบว่าเจ้าบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดบ่บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
คือสิ่งพวกนี้คือเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็ถาม จากโตของเพิ่นเองพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าหลายท่าน FC สงสัยว่าย้านเพิ่นว่าย้านว่าแบบนั้นแบบนี้ซี้นะ
แม่น
แต่ก็ตามที่ว่าทางบ่แสนถามเบิ่งประวัติก็ อันนั้นอยู่พี่น้องเนาะประวัติเพิ่นก็ว่าก็บ่ได้ผิดได้ร้ายบ่ได้ผิดบ้านผ่านเมืองเพิ่นก็อยู่ในแบบของเพิ่นไปแต่ละมื้อเนาะ ก็อยู่ไปเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เนาะพอได้อัน กุ้มตัวเองเนาะรับจ้างมื้อๆไปพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำมากินเนาะ
โดย
ก็คือช่วงนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ คือเครื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาซื้อมาก็ พอมีพอได้กินแล้วเนาะก็พอได้บรรเทาไปแล้วเนาะช่วงนี้ก็คือว่าถือว่าบ่ได้บุกบืนปานใดเนาะ <laughs> อดเอาแล้วเด้อน้องเด้อ
โดยโดยโดย
อดเอาแล้วเพราะว่าก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็กำลังอีตนเจ้าอยากช่วยจากซอยให้เจ้าหลุดพ้น จากความนี่แหละทุกข์ยากอยากให้ มีชีวิตที่ดีขึ้น คือบ้านคือเมืองเพิ่นนั่นแหละเด้อ
โดยโดย
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเอาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็เมื่อยอยู่บ่ที่ว่าบ่าว แบบมาแบบสิถ่ายคลิปถามนั่นถามนี่เมื่อยอยู่บ่
บ่เมื่อยปานใด
<laughs> บ่ซ้ำเฮ็ดเวียกซ้ำเนาะ
แม่น
เฮ็ดเวียกกับแบบนี้อะไรเมื่อยกว่ากัน
โอ้ยเฮ็ดเวียกเมื่อย
<laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ
แม่น
เออ เพราะว่าอันนี้ก็มันยังเฮาก็เอามาให้เพิ่นพอได้อยู่ได้กินไปซอยเดือกันไปแน่เนาะ
แม่น
มนุษย์นำกันพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ซอยกันไปอันใดพอซอยได้ก็ซอยกันไปเนาะ
แม่น
อืม เอาเรื่องเงินเรื่องคำก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเนาะถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งมาทางเพิ่น ขาดเขินอันใดก็จังบอกเด้อ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยคันว่าเพิ่นใช้เงินเป็นอยู่เฮาก็ถามเพื่อความรู้ไว้ก่อนน่ะนะ เนาะมาหน้าบันไดก็สิเอาให้ที่ทงที่ไทยไว้อยู่พอได้ ยามมันคับขันอย่างนี้มาก็พอได้ซื้อเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าก็ยังสิได้เข้ามาหาเรื่อยอยู่ดอกช่วงนี้เนาะ
โดย
โดยก็ได้อยู่ได้กินข้าวน้ำจำปาก็ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบัดหน้าบัดในก็จังสิ เอาให้ทงให้ไทยเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย ไปเด้อน้องเด้อเว้าหลายก็มันยาวพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้เดินทางกลับแล้วบัดนี้ค่ำมืดแต่ผู้ทางบางแอนเพิ่นก็ มืดคือกันได้หลายบัดนี้ได้แต่ว่าก็ ให้ว่าอยู่ใกล้นี่เนาะว่าเนาะเจ้าเนาะ
ใกล้กับบ่กล้าเมื่อกันคนเดียว
บ่ได้ตามลากันเมื่อ
อยู่คือกันได้
เอาว่าเขาว่าผู้เดียวเล่นหอบได้เนาะ
โอ้ยข่อยเมื่อแต่โดน อันนี้ก็เลยแบบมีชุบเจ้า แล่นก้อน แล่นก้อนให้ชุบเจ้ายังตำลัง
แม่นแม่นแม่นไปได้ก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยกะมันก็บ่นั่นปานใดแล้วก็เฮาก็เมื่อออกว่ากันมันจังปลอดภัยกว่ากันเนาะ
แม่นๆมันเป็นเส้นทางเดียวกัน
โดยทางเมื่อเรื่องเดียวกัน แต่ว่าทางบางแอนเพิ่นสิฮอดบ้านก่อนเนาะ
แม่นๆก่อนนะพี่น้อง
ไปแล้วน้องเด้อจังใดก็นอนรับฝันดีเด้อมื้อแลงเด้อ
โดยโดยโดย
นอนมุ้งใหม่ถือว่า ปลอดถือว่าเฮ็ดให้ไหม้เบิดแล้วนะมื้อนี้น่ะโอเคแหละปลอดภัยแหละเนาะ ยุงก็คือสิบ่มากัดมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าพวก แนวอื่นนี่ก็ห่วยก็บ่มีแต่ว่าสัตว์ใหญ่ให้หยังเนาะ
บ่มี
<laughs> ก็สิป้องกันได้ระดับหนึงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาน้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆผู้แรงก็นอนรับฟันดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาจอบเบิ่งอีกก่อน นี่แหละเนาะ จนมืดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เนาะ โตพี่น้องเอ้ยไปเฮาก็จะได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละหมองพักหมองเช้าอยู่อาศัยเพิ่นก็ เป็นเฮาก็กางกองกางเต็นท์ให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มื้อแลงก็นอนเขานอนได้เลยบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ยนี่ก็ไฟนี่ก็มอดแล้วเนาะ ก็เก็บเมียนจูดไปมันก็จังงั้น โอเคพี่น้องเอ้ยไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านทุกคนเนาะก็ที่ว่าได้ให้การช่วยเหลือเข้ามาทาง อ้ายสิงห์เพิ่นอย่างว่องไวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อตลอดปีและตลอดไปคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมพรสมปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเด้อสำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนขอตัวลำลาไปก่อนแล้วค่ำแล้วสำบายดี พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลืมเลยเนาะ